ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมโลทงได้มีโอกาสเดินทางมาติดตามตัวเลขกับป้าหมอนเนาะครับเนาะ ยินข่าวว่าเพิ่นมีโชคมีลาภครับ เพิ่นฝันดีครับงวดนี้ผีมาบอกเพิ่น นั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้าน กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วก็เสือบหลับไปครับท่านผู้ชม ผีย่างโทรศัพท์มาบอกว่าซั่นถือโทรศัพท์มาคุยโทรศัพท์มาแล้วมาบอกมาขอกินข้าว ก็บอกเลขครับท่านผู้ชม สิเป็นตัวใดก็ไปติดตามกับป้าหมอนนำกันเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมโลทงนำเลยเด้อครับเด้อ ไปรับชมกันครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ค่ะ
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ แม่ยายหมอนเนาะครับเนาะคุณป้าหมอนก็ได้ครับผม
จ้า จ้า
อันป้าหมอนเบาแอมผมยินข่าวว่า มีโชคมีลาภก็ได้มาติดตาม กับแม่ยายหมอนเนาะครับเนาะ
จ้า
อัน งวดต้องหันกระโชคหมานอยู่ตัวเนาะ
ได้ได้อยู่จ้า
โอ้ได้อยู่เนาะครับเนาะ
จ้าฝันก็ได้อยู่
โอ้ได้เขามาจากงวดล่ะครับ
ได้มาสองสามงวดละงวดละร้อย
โอ
บางเทื่อก็ห้าสิบ
้ โอ้ค่ะไข่ไข่ไข่ถือว่ามีโชคมีลาภ
จ้า จ้า
เบาแอมผมยินข่าวก็เลยมา ติดตามตัวเลขนะครับ คุณ
โอ้
ป้า
จ้า
เอิ่นคุณป้าเนาะครับเนาะ
จ้าป้าละบ่
ครับผม อันงวดนี่ฝันหรือบ่ครับ
โอ้ยงวดนี้ก็ฝันและล่ะก็นั่งเล่นหมู่พวกเพิ่นก็มาเล่นนำ สองสามคน พอดี ก็ชวนกันกินข้าวเที่ยง
ครับ
เขาเจ้าก็กินน้ำแล้วเรียบร้อยล่ะ ป้าก็
อืม
เขาเจ้ากินข้าวกินน้ำแล้วเขาเจ้าก็เมื่อบ้านไปบ้านมันป้าก็ เก็บข้าว พาข้าวพาน้ำเก็บเมี่ยนไว้งุ้มไว้
อืม
ป้าก็เป็นคือง่วงนอนก็เลยมานอน ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนี่ล่ะมานอน
อ๋อ กินข้าวเที่ยง
ป้าก็มา จ้ากินข้าวเที่ยงแล้วป้าก็มานอน
ครับ
มานอนบ่าย นอนได้ กำลังหลับกำลังม่วนกำลังหยังล่ะป้าก็ฝัน
ครับ
ป้าฝันเห็นผู้ชาย ผู้บักใหญ่หนึ่งย่างมา ย่างมาดำคือหมุนอยู่ ย่างมาดำคือหมุนอยู่เพิ่นก็มา ฮอดเพิ่นก็มานั่งรอใต้ตีนนี่ล่ะ
โอ้ ครับ
ก็ว่าโอ๊ยคือหิวข้าวหิวน้ำแท้ขอกินข้าวกินน้ำแหน่เพิ่นว่าเพิ่นหิว
ครับ
ป้าก็ กระเดิดลุกขึ้นก็ว่าแน่มาแต่ไสล่ะว่าซั่นผู้ใดมาแต่ไสคือกินหิวข้าวหิวน้ำอยากกินก็กินโลดกับข้าวกับน้ำก็ป่นปลาลวกผักนั่นล่ะว่าซั่นว่างอยู่หั่นล่ะอยากกินก็กินว่าซั่นกินให้อิ่ม
ครับ
ก็ว่าบอกเพิ่น
ครับ
พอเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ หันหน้ามาหาเพิ่นก็ว่ามาบอกเลขโอ้ยสิอยากถูกเลขที่บอกมาบอกเลข เพิ่นก็ว่าเนาะ
ครับ
ก็เลยได้บอกเพิ่น ถามเพิ่น
ครับ
เลขตัวใดแล้วว่าซั่นจะซื้อยื่นแล้วว่าซั่น พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำสู่ลูกหลานกินลูกหลานก็หลายๆเออลูกหลานก็หลายแต่สวดๆอยู่
ครับ ลูกหลานก็หลายเนาะครับเนาะงั้น ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลย หันหน้ามาบอกเพิ่นก็ว่า ซื้อเอาเด้อเพิ่นว่า เก้าหกแปดเพิ่นว่า
เก้าหกแปดโอ้
เลข จ้าเก้าหกแปด
ครับ
เลข เพิ่นถือโทรศัพท์ถือย่างมาแล้วเพิ่นก็บอกหางเลข เบอร์โทรศัพท์เพิ่นถือมานั่นล่ะ
โอ้เบอร์โทรศัพท์
อัน
เป็นผีหรือเปล่าครับ
เป็นผี
โอ้ครับ
โตบักใหญ่หนึ่ง
อืม
เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็ ย่างงวกไปเพิ่นก็ย่างจากไปก็เลยมาคิดนึกได้ว่าเอ้า เก้าหกแปดมันคือหมายเลขโทรศัพท์ของป้าหมอนแท้น้อก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
เลยว่าเออพอดีล่ะวันที่ หนึ่งมีนาป้าสิ ซื้อเบิ่ง ค่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภ เพราะว่าฝันได้ สามสี่งวดแล้วก็ได้งวดละร้อยอยู่
โอ้ครับครับ
จ้า ว่าดวงกำลังเข้าบ่ก็เลยว่าจั่งซี้เดี๋ยววันที่หนึ่งจะสิค่อยสิซื้อ
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่นำเบิ่ง
ครับ
จ้ากับกับเลขมักตัวหนึ่งก็สามเจ็ดบ้านเลขที่
บ้านเลขที่
ตัวนี้บ้านเลขที่ป้าหมอนดอกตัวนี้
โอ้ครับ
จ้า เลยไปเสี่ยง ทายเสี่ยง โชคเบิ่งเด้อค่ะผู้ใดมักผู้ใดสนใจ
ครับ
จ้า ป้าหมอน
อัน เอาเอาเอาต่อครับคุณป้า
จ้า ป้าหมอนก็สิไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคเบิ่งวันที่หนึ่งนี่ล่ะ
ครับ
ซื้อจักร้อยสองร้อย
อืมครับครับ อัน ฝันนี่ฝันกลางเว้นเนาะคุณป้า
จ้าฝันกลางเว็นจ้าฝันบ่ายโมงบ่ายสองกินข้าวเที่ยงแล้วนี่ล่ะ
อืม กินข้าวเที่ยงอยู่หน้าบ้านเนาะ
จ้า จ้ากินข้าวเที่ยงอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ
อืมครับครับครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะในความฝันพ่อบอก
ผู้ชาย
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายครับ
จ้า เป็นผู้ชาย
อืม ตัวใหญ่ดำบ่ครับหรือจังได
ชาย
โอ้ยตัวใหญ่ดำแล้วเพิ่นมาเพิ่นก็สิมาบอกเลขตัวเพิ่นจะค่อยมาบอก
อืม แต่มันปัดไปตรงกับหมายเลขโทรศัพท์คุณป้าบ่
แม่น
โอ้
หมายเลขตรงกันกับโทรศัพท์ป้าหมอนพอดี
โอ
ก็เลยว่าโอ้ยเลขนี่ก็มักอยู่
้
ว่าสิไปซื้อ
ครับ
เสี่ยงโชคเบิ่ง
อืมเป็นมาขอกินข้าว
ค่ะ จ้าเพิ่นมาขอกินข้าว
กินข้าวกับหยังล่ะครับคุณป้า
โอ้ยกินข้าวกับป่นปลาลวกผักเฮานี่ล่ะ
โอ้ป่นปลาอัน
จ้า
ครับครับครับ
ป่นปลาลวกผักบ้านพื้นบ้านเฮานี่ล่ะบ่มีหยังกินดอก
อืม
เพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็
เพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็บอกเลขจ้ะ
บอกเลข อ๋อ
เพิ่นก็ว่าอยากถือเลขบ่สิเอาเลขมาให้ เพิ่นก็ถือโทรศัพท์มานั่นล่ะก็เลยบอกหางเลขโทรศัพท์เพิ่น
อืม อืม
พอดีมันตรงกันกับหางเลขโทรศัพท์ป้าหมอนพอดี
อ๋อ เลขตรงกันตัวใดล่ะคะ
จ้า เก้าหกแปดจ้ะ
เก้าหกแปด
เก้าหกแปด
บ้านเลขที่น่ะสามเจ็ดเนาะ
จ้าบ้านเลขที่สามเจ็ด
ครับโอ
จ้า
้ งวดที่ผ่านๆมานี่ก็ฝันแบบเดียวกันอยู่บ่หรือฝันแนวไหนครับ
งวดที่ผ่านมาก็ฝันอยู่ฝันคนละอย่าง
อืม
แต่ก็ได้อยู่ร้อยหนึ่งห้า เจ็ด
อืมห้าเจ็ดหันโอ
จ้า
โอ้งวดว่าหันเนาะค่ะห้า
้ครับ
จ้า
เจ็ด
งวดวันหันห้าเจ็ดได้อยู่ร้อยหนึ่งจ้า
โอ้ก็ดีดีใจนำดีใจนำ ครับผม
จ้า
อืม
ในเลขกลางเนาะ
จ้าได้เลขล่างค่ะ
ครับผมครับผม
อันนี้ก็ไปเสี่ยงทายเบิ่งซื้อทั้งล่างทั้งบนนั่นล่ะกันไว้
อืม ครับครับครับ
จ้า ซื้อสลับกันทั้งสามโตวนั่นล่ะ
ครับ
ถึงมาแล้วจังหวัดค่ะ
โอ้ยถึงมาแล้วสามสี่งวดละจ้ะ
อืม
อัน
คันบ่ได้ล่างก็ได้บนสลับกันอยู่หั่นล่ะ
อืมครับครับครับ
จ้า
ฝันจังไดอีกแน่บ่ครับบัดนี้
บ่ทันฝันแล้วหรือใกล้มื้อสิเลขออกคุณจังสิฝันอีกก็บ่ทันรู้อยู่
อืมแต่แต่
อืม
แต่ว่ามื้อนี้ก็ฝันไป มาอั่น แต่เฮ็ดงานเมื่อยๆมันก็เลยมานอนก็เลยมาฝัน
อืมเสือบรับว่าซั่นซะเนาะครับ
จ้าจ้า
โอ
ก็เล้ยหลับอยู่หน้าบ้าน
อืมครับครับ
ก็เลยฝัน
ครับ เพิ่น
เพิ่นมาขอกินข้าวเนาะ
จ้าเพิ่นมาขอกินข้าว
อืม
เพิ่นบอกเลขแล้วเพิ่นก็
ครับ
ย่างไป
อืมครับ
ย่างไปก็เพิ่นก็หายไปนำวิบตาแล้วก็ ว่าผีนั่นล่ะ
ครับอ่ะถามเพิ่นเบิ่งสิถามอันคุณป้าหยังอีกถามเบิ่งให้สิถาม
คุณป้าเฮ็ดงานอยู่ไสน้อค่ะ
โอ้ยคุณป้าอยู่ ไปเฮ็ดงานอยู่ในเมือง จ้าเป็นแม่บ้าน
ครับ ครับโอ้กลับมามากินข้าวเที่ยงก็นอนฝันเนาะ
จ้ามากินข้าวจ้ามาแต่กินข้าวเที่ยงก็นอน ก็เลยฝัน มันเมื่อย
ครับครับ ครับ
นอนหลับเสือกไปก็เลยฝัน
ครับโอ้ก็ขอบคุณคุณป้าที่หลายเด้อครับเด้อ
จ้า จ้า
ที่ให้แนวทางดีๆ เอฟ ซี ครับผมท่านผู้ชม ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะ
จ้า
นี่เป็นผีผู้ชายเนาะมาบอก
จ้าผีผู้ชาย
โทรศัพท์มาเลยบ่
จ้าเพิ่นถือยางถือโทรศัพท์ย่างมาแล้วมันก็มาขอกินข้าว
โอ้ผมก็ว่าหายากอยู่ได้ที่มาบอกตรงกันกับเลข
เลข
โทรศัพท์คุณป้าเนาะ
จ้าแม่น
ครับผมเอาย้ำตัวเลขให้อีกนะครับ
เลข อันตัวเลขป้าก็ เก้าหกแปดค่ะ
ครับเก้าหกแปด
จ้าเก้าหกแปด
ครับ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดจ้ะ
ครับครับครับ
ไป ซื้อเสี่ยงทายเบิ่งเด้อค่ะเพิ่นให้มาให้โชคให้ลาภแล้ว
อายุอายุ อายุคุณป้าเท่าใดน้
อืม
อายุคุณป้าสี่สิบแปด
อค่ะ
อืมสี่สิบแปดปีครับ
สี่สิบแปด
จ้าสี่สิบแปดปี
โอ้
สี่สิบแปดปีกลายมาบอนวันมกรานี่วันที่ยี่สิบมกรา
ครับ อืมครับ ครับก็ลองเอาไปซื้อเบิ่งเนาะคุณป้าเนาะประธานมีโชคนำกันครับ
จ้า จ้า
โอ้ก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณป้าได้หลายเด้อครับที่ให้
จ้า
ตัวเลขดีๆผีมาบอก
จ้า
ตรงกันเลยเนาะ
จ้าตรงกันเลย
บ่คิดว่ามันสิตรงจังซี่บ่ครับ
แม่น
เก้าหกแปดเก้าหกแปดเนาะ
จ้าเก้าหกแปด
แต่ตัวนี้เป็นบ้านเลขที่เนาะที่บอกสองตัวนะเนาะ
จ้า
คือสามเจ็ด
จ้าสามเจ็ด
สามเจ็ดนี่เป็นของคุณป้ามักส่วนตัว
จ้าตัวนี้มากส่วนตัวตัวตัวนี้เก้าหกแปดนั่นเลขฝัน
เออ เลขฝันเก้าหกแปดนี่เป็นเลขฝัน
จ้าว่าผีมาบอก
ครับ
จ้า
ส่วนตัวบ้านเลขที่ส่วนตัวที่มากก็คือสามเจ็ด
จ้าสามเจ็ดจ้า
ครับผม อืมครับครับ
เพราะว่านอนอยู่บ้านบักคามันออก
ก็ก็ อืม
เลขล่างหรือเลขบน
<laughs> แมน
สามเจ็ด
แมนแมนอยู่ครับคุณป้าแมนอยู่
จ้า จ้า
โอ้หน้าตาสดใสเนาะครับเนาะคนมีโชคมีลาภนี่
จ้า จ้า
ดวงกำลังเข้าเนาะคุณป้าเนาะ
จ้าดวงกำลังเข่าค่ะ
ครับผมสาธุงวดนี่ขอให้ถืออยู่ด้วยสาธุสาธุสาธุ
จ้า สาธุ
ครับผมขอบคุณคุณป้าที่หลายเด้อที่ให้แนวทางดีๆสำหรับ เลขตัวนี้
จ้า
ไปให้ เอฟ ซี เสียงดวงลองเบิ่ง
จ้า
เนาะครับเนาะ
จ้า
ก็กราบขอบพระคุณคุณป้าหลายครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ป้าหมอนครับผมเนาะครับเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเบาแอมเราทงกาสีเขียนใส่กระดาษ ไว้ให้ท่านผู้ชมไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ
จ้า
ก็ขอโทษขออภัยเด้อปัจจุบันเบาแอมคือสีซอหลายแท้ครับว่าก็เพื่อให้ตัวเลขมันละเอียดนะครับคุณป้าครับผมครับผม
จ้า จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
แต่อาจจะไม่เสียงรบกวนแน่เพราะว่าก็อยู่ในบ้านลูกหลานเพิ่นก็หลายเสียงไก่ก็มีครับเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะครับเนาะคุณป้าเนาะ ครับผมขอบคุณครับ
จ้า
ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพ เบาแอมเราทงกสิสรุปตัวเลขของ ป้าหมอนเนาะครับเนาะ ป้าหมอนผู้เพิ่นมีโชคมีลาภครับ ผีมาบอกครับ นอนอยู่ใต้ห่มขามห่มขี้เหล็กครับ กินข้าวเที่ยงแล้วก็นอนว่าซั่น ผีมาบอก ซื้อเอาเด้อหมายเลขโทรศัพท์เจ้าว่าซั่น เก้า หกแปดเก้าหกแปดเด้อครับเด้อ เป็นผีผู้ชายครับ กับสามเจ็ดสามเจ็ดนี่เป็นบ้านเลขที่ของเพิ่นเด้อครับเด้อ สามเจ็ดนี่เป็นบ้านเลขที่ของป้าหมอนครับเพิ่นมักตัวสามเจ็ดนี่ครับ สามเจ็ดนี่ป้าเพิ่นมัก เก้าหกแปดนี่เป็น ผีผู้ชายมาบอกมาขอกินข้าวเนาะครับเนาะ ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภมีดวงครับดวงกำลังขึ้นเพิ่นว่า ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคมีลาภ เฮงๆรวยๆเด้อครับเด้อ เก้าหกแปด เก้าหกแปด สามเจ็ด สามเจ็ด งวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ
แต่ไปอยู่กรุงเทพแนวร้านที่ว่าเคยเฮ็ดร้าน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 นาเนาะ มันเคลียร์ตัวเลขถูกสามงวด